ถามตอบวางแผนภาษีด้วยประกันบำนาญ สวัสดีค่ะ Fah Money More นะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการวางแผนภาษีด้วยประกันบำนาญนั่นเองค่ะ เพราะว่าเข้าใกล้ช่วงสิ้นปีแล้วนะคะ ลูกค้าหลายๆคนก็ทักเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับประกันบำนาญเพื่อลดหย่อนภาษี เดี๋ยววันนี้ฟ้ามาช่วยตอบคำถามให้ค่ะ ประกันบำนาญคืออะไรซื้อแล้วได้อะไรนะคะ ประกันบำนาญก็คือประกันที่ออกแบบมาเพื่อให้เรามีรายได้อย่างสม่ำเสมอในช่วงหลังเกษียณหรือว่าหลัง 60 ปีเป็นต้นไปนะ คล้ายๆระบบบำนาญของข้าราชการเลยค่ะซึ่งเราสามารถกำหนดได้เลยว่าเราต้องการเงินในช่วงของ 60 จนถึงอายุ 85 ปีเนี่ย ปีละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คิดกลับมาเป็นเบี้ยประกันว่าในช่วงก่อน 60 ปีเนี่ย เราจะต้องออมปีละเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างอายุ 30 ปีแบบฟ้านะคะ แล้วต้องการเงินประกันบำนาญในช่วงของอายุ 60 จนถึง 85 เดือนละ 20,000 บาท แบบนี้ฟ้าจะต้องออมเบี้ยประกันบำนาญเดือนละเท่าไหร่นะคะ ในช่วงอายุตั้งแต่ 30 ปีณปัจจุบันไปจนถึงอายุ 59 ปีนะคะ พอคำนวณออกมาแล้วฟ้าจะต้องออมเดือนละประมาณ 9,000 บาทนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนะคะ ฟ้าใช้เงินต้นในการออมเงินในประกันบำนาญทั้งหมด 3 ล้านบาท แต่ว่าสร้างเงินประกันบำนาญให้กับตัวเองในช่วงหลังเกษียณได้ทั้งหมดถึง 6 ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วถ้าเราเสียชีวิตก่อนอายุ 85 เราจะได้อะไรไหมนะคะ ขอตอบเป็น 3 ส่วนด้วยกันก็คือช่วงแรกก็คือช่วงที่เราจ่ายเบี้ยประกันอยู่นะ อันนี้ถ้าเราเสียชีวิตก็ได้รับในส่วนของความคุ้มครองชีวิตตามปกติเหมือนประกันทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่เราหยุดจ่ายเบี้ยแล้ว แล้วเราเสียชีวิตก่อนอายุ 75 แบบนี้มันจะมีมูลค่าที่บริษัทประกันรองรับอยู่ในแต่ละปีที่ไม่เท่ากันนะ แต่ว่าถ้าเราเสียชีวิตหลังจากอายุ 75 ปีขึ้นไปค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่มีมูลค่าคงเหลือแล้วนะคะ ถ้าในแง่ของความคุ้มค่าในส่วนของประกันบำนาญเนี่ย ควรจะอยู่อายุยืนยาวยิ่งดีค่ะ ประกันบำนาญลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่นะคะ เวลาเราซื้อประกันบำนาญเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้ 15% ของเงินได้ แต่ไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรารายได้ 1 ล้านบาทต่อปี แบบนี้เราสามารถซื้อสูงสุดได้ 15% ของเงินได้ก็คือ 150,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากใครนะคะไม่ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนในส่วนของประกันชีวิตหรือว่าประกันสะสมทรัพย์ในส่วนของ 100,000 แรกนะคะ ก็สามารถซื้อประกันบำนาญเพิ่มได้อีก 100,000 เพื่อไปแทนในส่วนแรกได้เลยค่ะ ประกันบำนาญซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ ประกันบำนาญนะคะ สามารถซื้อขั้นต่ำได้ขึ้นอยู่กับเพศแล้วก็อายุนะคะ แต่ว่าถ้ายกตัวอย่างของฟ้าอายุ 30 ปีเนี่ย ถ้าซื้อขั้นต่ำเลยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ต่อปีก็สามารถซื้อได้แล้วค่ะถ้าเราซื้อปีนี้ 20,000 แล้วปีหน้าอยากเพิ่มเป็น 30,000 สามารถทำได้ไหม คำตอบก็คือสามารถทำได้ แต่จะเป็นการซื้อเพิ่มเข้าไปในเล่มใหม่นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวหรือว่ากังวลกับสุขภาพนะคะ ในส่วนของประกันบำนาญมีข้อดีก็คือเขาไม่ได้ดูเรื่องของสุขภาพนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีโรคประจำตัวก็สามารถซื้อได้เพิ่มเรื่อยๆนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการวางแผนภาษีหรือว่าการซื้อประกันบำนาญเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ